รู้แล้วว่ามีลูกตาลรู้แล้วเว้ย
ใช่ ได้
หมดเลย
ตอนแรกอ่ะ เขาจะเอา ล่ามอีกคนหนึ่งขึ้นมานั่งตรงนี้มาอยู่กับล่ามคนนี้ แต่ว่าไอ้ล่ามคนนั้นอ่ะ เป็นภาษาจีนเกาหลีอ่ะจีนเกาหลีอังกฤษอ่ะ มันต้องสื่อสารกัน ไอ้ อะไรนะ นี่ แหละนี่เขาเลยจับมายืนอยู่ข้างๆนี่
เป็นงาน launch ของโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ ตกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
ก็เจอทุกชั่วโมงก็เป็นสาวน้อย
ใช่แล้วนะครับสุดท้ายครับพี่โออยากจะพูดอะไรถึงแขกผู้มีเกียรติในงานรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาในงานนะครับ
ครับ ก็ขอฝากวงนี้นะครับเพราะผมคิดว่า น่าจะเป็นความสุขและความภูมิใจได้ของคนไทยทุกคนนะครับ ที่น้องไปประสบความสำเร็จในตลาดที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องและวงไอมี่ทุกคนครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณโออาจกิจสุนทรวัฒน์ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับขอบคุณครับที่วันนี้นะฮะมาให้รายละเอียดในงานนี้นะครับกับงานแถลงข่าวของ ime นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เมื่อกี้คิวเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าหนึ่งสาวน้อยจากทรูแพนเชียของเราซาร่าครับได้ไปแล้วนะฮะอยู่ในระดับ
จากรายการเรียลิตี้อันดับหนึ่งในเมืองไทย ผ่านการออดิชั่นอย่างเข้มข้น จนได้ออกอัลบั้มกับค่ายเพลงอันดับหนึ่งในประเทศจีน เด็กสาวช่างฝัน คนธรรมดาที่รักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ ฝึกฝน มุ่งมั่น ตั้งใจ ล่าฝันมาหลากหลายเวทีการประกวด จนกระทั่งก้าวสำคัญของชีวิตในตำแหน่ง top 5 นักล่าฝันซีซั่น3
ที่ 4ครับ
เปิดตัวแรงด้วยซิงเกิลแรกไอ้หยา มีแฟนเพลงมากมาย ทั้งร้อง ทั้งเต้น และดาวน์โหลดเพลงของพวกเธอ มิกัน โมชิก้า เฮลี่ นิกกี้ และซาร่า วันนี้พวกเธอคือห้าสาวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความสดใส พร้อมเดินทางมาเพื่อตรงสู่กลางใจแฟนเพลงคนไทย ไอมี่
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับซาร่านะเป็นคนที่มีความสามารถด้วยนะครับและผมเชื่อว่าตอนนี้พี่ๆเมื่อกี้ได้ดูVTR ไปจะเห็นอยู่ภาพหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าไอมี่เล่นคอนเสิร์ตท่ามกลางสายฝนนะครับเพราะว่ามีแฟนเพลงนับหลายพันคนไม่ต่ำกว่า 5,000 คนครับยืนตากฝนรอพวกเขาอยู่นี่แหละครับศิลปินตัวจริงครับคุณผู้ชมครับที่เขาต้องออกมาเล่นนะฮะแล้วผมว่าตอนนี้แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนครับพร้อมนะครับที่จะได้พบกับ5สาวสวยสดใสน่ารักที่เข้ามาในคอนเซ็ปต์สีชมพูหวานแหววพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไอมี่ครับ 你好 안녕하세요 สวัสดีครับ อาจจะต้องหลายภาษานิดนึงครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นการร่วมงานกันนะฮะระหว่างสามประเทศไทยจีนและเกาหลีครับผมเลยต้องใช้หลายภาษานิดนึงครับแต่ถ้าเกิดจะมาพูดคุยโดยที่มีคิวคนเดียวนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันครับเพราะว่าผมไม่สามารถพูดได้สามภาษานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะขอล่ามนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือคุณหมีนะครับแล้วก็คุณจิงจี้ด้วยนะครับขอเชิญนิดนึงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมีค่ะ
เนี่ย